อันนี้บรรยากาศด้านบน อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ จังหวัดมุกดาหารนะครับ อันนี้บรรยากาศด้านบนก็ ชุ่มชื้น เพราะว่าฝนเพิ่งตกไปนะครับ อันนี้เราก็เดินขึ้นมาข้างบนได้สักระยะหนึ่งแล้ว ด้านหน้าจะเป็นลานกว้างเลยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นลานหินกว้าง แล้วก็ จะมีเป็นศาลาที่พัก ให้ระหว่างทางนะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็จะมีน้ำไหลตลอดเส้นทางนะครับ ในช่วง ตอนนี้ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วง หน้าฝน นี่ครับ เห็นไหมครับทุกคนน้ำไหล จะมีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลา วันนี้ก็เป็นวันที่ พายุเข้าพอดีนะครับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตรงลานหินด้านบนนี้จะมี เป็นสัญลักษณ์ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับ ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นพื้นที่
ลานมุจลิน
ราบนะครับ จะเป็นลานกว้างครับ สามารถเฮลิคอปเตอร์ลงจอดได้นะครับ สำหรับการกู้ภัยในยามฉุกเฉิน
ส่งเสบียง